สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะวันนี้ก็กลับมาอยู่ใน TDS เช่นเคยนะ เมื่อวานซืนเนี่ยผมก็ได้ทำคลิปที่อธิบายความสามารถของสกินทองทั้ง 6 ตัวไปเรียบร้อยแล้วนะ วันนี้นะฮะผมก็จะเลยจะมาจัดอันดับกันบ้างดีกว่านะว่าผมคิดว่าตัวไหนที่เป็นสกินทองเนี่ยมันเทพแล้วก็ตัวไหนที่มันค่อนข้างที่จะกากนะฮะประมาณนี้เลย ก็ผมจะจัดเป็นอันดับนะฮะ6อันดับด้วยกันนะ ซึ่งถ้าเกิดใครยังไม่ได้ดูคลิปที่แล้วนะฮะก็แนะนำให้ไปดูก่อนนะถ้าเกิดใครที่ยังไม่รู้ความสามารถของสกินทองแต่ละตัว เพราะว่าสกินทองเนี่ยแต่ละตัวมันก็มีความสามารถที่ไม่เหมือนกันนะฮะแล้วก็บางตัวเนี่ยที่มันอยู่อันดับต่ำในคลิปนี้นะฮะมันก็ค่อนข้างเก่งเลยแหละในบางสถานการณ์นะโดยจากอันดับเนี่ยผมจะอิงจากความอเนกประสงค์ของมันนะฮะแล้วก็ประสิทธิภาพที่มันสามารถทำได้นั่นเองนะซึ่งก็เป็นเพียงแค่ความคิดเห็นส่วนตัวนะฮะถ้าเกิดใครคิดยังไงก็สามารถมาคอมเมนต์กันได้นะโอเคก็เอาเป็นว่ามาเริ่มมาเลยสำหรับ6อันดับสกินทองในวันนี้นะฮะโอเคก็มาเริ่มกันที่อันดับที่ 6 กันก่อนเลยนะฮะอันดับที่โหล่สุดนะฮะนั่นก็คือตัวที่มีชื่อว่า Golden Soldier นั่นเองนะฮะเป็นตัวอันดับที่ 6 ที่ผมยกให้นั่นเองนะเพราะ Golden Soldier นะฮะสาเหตุที่มันมาอยู่อันดับที่ 6 นะก็คือผมมองว่ามันแบบมันกึ่งกึ่งกลางๆอ่ะคือมันไม่ได้เก่งขนาดนั้น แต่มันก็ไม่ได้กากไปเลยนะ คือมันเก่งกว่าร่างปกติค่อนข้างพอสมควรนะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้เก่งพอที่จะสู้แบบ Golden Scout Golden Cook Boss อะไรแบบนี้ผมมองว่า Golden Soldier เนี่ยมันไม่ค่อยจะสู้เขาได้สักเท่าไหร่นะ ความอเนกประสงค์ของมันเนี่ยคือคนเขาไม่ค่อยจะเอาไปใช้ในอีเวนต์อะไรกันนะ เพราะว่าตัวอื่นๆแบบว่า Pyro หรือไม่ก็ Scout Cowboy เนี่ยมันค่อนข้างจะดีกว่าเยอะเลยนะฮะ แล้วก็ในโหมด Molten เนี่ยมันก็โดนแย่งงานโดยแบบ Shotgunner Scout Golden Scout เนี่ยแล้วก็ตัวอื่นๆที่มันสามารถทำได้ดีกว่านะฮะ มันก็เลยไม่ค่อยเก่งสักเท่าไหร่สำหรับผมนะ ประมาณนี้สำหรับ Golden Soldier นะฮะ ไปต่อกันที่อันดับที่ 5 กันดีกว่านะฮะ และอันดับที่ 5 ก็เป็นตัวของ Golden Cook Boss นั่นเองนะฮะ Golden Cook Boss นี่เป็นตัวที่ดีดีมากๆนะฮะผมบอกเลย คือมันเก่งพอสมควรในโหมด Molten คือถ้าเกิดอัพไปเวลหนึ่งเนี่ยมันสามารถ one shot ซอมบี้ได้แบบยาวนานพอสมควรนะฮะทำให้เรามีเวลาฟาร์มเยอะสาเหตุที่มาอยู่ได้แค่อันดับที่ 5 นะคือความอเนกประสงค์ของมันนะจุดอ่อนหลักๆของ Cook Boss เลยเนี่ยคือมันสามารถวางได้เพียงแค่ 4 ตัวนะฮะทำให้ damage ท้ายเกมของมันเนี่ยค่อนข้างจะง่อยเลยนะถึงแม้ลูกน้องเนี่ยมันจะตีแรงมากๆ แล้วก็ตัวมันเองเนี่ยก็จะค่อนข้างตีแรงมากเช่นกัน แต่ว่าด้วยความที่มันวางได้น้อยเกินไปหน่อยนะฮะทำให้มันไม่ได้ดีขนาดนั้นนะ มันสู้แบบ Scout ไม่ได้สู้กับพวกคาวบอยอะไรไม่ได้นะฮะ และก็ในอีเวนต์คนเขาก็ไม่ค่อยจะใช้กันนะ คือนั่นแหละมาโดน Scout แย่งงานอีกแล้วนะฮะ แล้วก็โดนแบบตัวต้นเกมอื่นๆเนี่ยแย่งงานไปอีกรอบหนึ่งนะฮะ มันก็เลยไม่ได้ดีขนาดนั้นในสายตาผมนะ แต่ว่าการลุยโหมดปกติเนี่ยแบบว่า Molten หรือว่า ฟอร์เรนเนี่ยผมว่าคูบอสเนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่ดีนะ แต่ถ้าเกิดคุณไปลงอีเวนต์เนี่ยผมว่าไม่รอดนะฮะ เป็นตัวที่ไม่ค่อยเหมาะกับอีเวนต์นะ แล้วก็ไปต่อที่อันดับที่ 4 เลยดีกว่านะฮะ อันดับที่ 4 ก็ผมจะยกให้เป็นของ Golden Minigunner นะฮะ Minigunner นี่เป็นตัวที่ damage แรงสุดแล้วในสกินทองทั้งหมดนะฮะ คือเป็นตัวที่ damage แรงมากๆ ประมาณวิหนึ่งเนี่ยสามารถตีได้ประมาณ100 damage เลยนะฮะแถมยังวางได้ไม่จำกัดเลยนะ คือแบบมันไม่มี placement limit ของตัวมันเอง ข้อเสียของมันเนี่ยคือราคาของมันนะฮะ คือมันจะแพงกว่าร่างปกติเนี่ยค่อนข้างเยอะ แล้วก็มันเป็นตัวสาย damage ท้ายๆเกมที่แรงแต่ว่ามันก็แรงไม่สุดอยู่ดีนะ คือมันเป็นตัวที่ค่อนข้างเอายากมากนะฮะ คือ 50,000 ทองเนี่ยในการเปิดกล่องทองเนี่ยมันถือว่าค่อนข้างยาก ใกล้เคียงกับการลุย hardcore ซื้อพวก Excel เลยนะฮะ แต่ถ้าเกิดคุณเอาไปเทียบเนี่ย Minigunner Golden Minigunner กับ Excel หรือไม่ก็ Engineer เนี่ยอาจจะเทียบกับ Excel ก็พอ เพราะว่า Engineer เนี่ย มันค่อนข้างจะเอายากกว่านะ Excel เนี่ยมันสามารถตีได้ประมาณวิละ 350 นะฮะ โดยค่าอัพของมันเนี่ยมันแพงกว่าคาวบอยประมาณ 2 เท่านิดๆนะ Minigunner เนี่ยราคามันถูกกว่า 2 เท่านะ แต่ว่า damage ของมันเนี่ยมันห่างกับ Excel ถึง 3 เท่าเลยนะทำให้ damage เนี่ยมันก็ไม่สุดเท่าไหร่นะ คือมันเหมาะกับการเป็น damage เสริมมากกว่านะฮะสำหรับตัวของ Minigunner นะ ถ้าเกิดคุณจะเอาไปเป็น damage หลักเนี่ยExcel อะไรเนี่ยมันจะค่อนข้างดีกว่า เพราะว่า Excel มันจะชาร์จนานกว่าก็จริงนะ แต่ว่า damage ที่มันได้กับเงินที่มันใช้เนี่ยมันคุ้มค่ากว่าอเนกประสงค์แต่ว่าเทียบกับตัวโหดๆไม่ค่อยได้ทั้งที่มันเป็นสาย damage เหมือนกันนะฮะประมาณนี้เลย แล้วก็ต่อไปนะฮะอันดับที่ 3 ผมจะยกให้เป็นตัวของ Pyromancer นะฮะ Pyromancer นี่เป็นตัวที่ดีอีกเช่นเคยสำหรับสกินทองนะ ซึ่งมันเป็นตัวต้นเกมที่ดีมากๆเลย คือเรื่อง damage ไฟของมันเนี่ยสามารถยืนถ่วงเวลาให้เราฟาร์มเนี่ยได้ค่อนข้างเยอะ แล้วก็สามารถกันล่องหนได้ตั้งแต่เลเวล0เลยนะฮะ ถึงแม้มันจะกันได้อาจจะไม่หมดก็ตามนะ ด้วยราคาเพียงแค่ 800 นะทำให้มันเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะดี แต่ว่าข้อเสียของมันเนี่ยคือ damage ในการตีบอสของมันนะฮะ การตีบอสเนี่ย damage มันค่อนข้างจะต่ำไปหน่อยนะสำหรับ Pyromancer นะ โดยรวมเนี่ย Pyro เป็นตัวป้องกัน Hidden ก็คือตัวล่องหนเนี่ยที่ดีมากๆ โดยเฉพาะในโหมด hardcore นะเขาสามารถตีเหล็กได้ด้วยทำให้ความอเนกประสงค์เนี่ยค่อนข้างจะดี แล้วก็สามารถเอาลงอีเวนต์ได้หลายอีเวนต์เลยนะฮะ แต่ว่าผมมองว่าไอ้2ตัวที่มันเหลือเนี่ยก็คือไอ้ตอนนี้คือเหลือสเกลกับคาวบอยใช่ไหมผมมองไอ้2ตัวนั้นเนี่ยมันก็ยังควรจะได้อันดับที่มากกว่าไพโลนะ ก็เลยจัดไพโลเป็นอันดับ 3 แล้วกัน คือเป็นตัวที่ดีมากๆนะ แต่ว่ามันก็ยัง ไม่ได้อเนกประสงค์หนักเท่า Scout กับ คาวบอยนะผมคิดว่านะ แล้วก็ไปต่อกันที่อันดับที่ 2 กันเลยดีกว่านะฮะ อันดับที่ 2 ก็จะตกเป็นตัวของ Golden Scout นั่นเองนะฮะ เป็นตัวฟรีเลยนะฮะ ที่คุณจะได้มาตั้งแต่คุณเริ่มเล่นเกมนี้เลย แต่ว่าถ้าเกิดเป็นตัวร่างปกติของมันเนี่ย มันจะค่อนข้างกากเลยนะ คือมันจะมี damage สูงสุดเพียงแค่ 4 damage เองนะ แต่ว่าถ้าเกิดคุณได้ skin ทองมาแล้วเนี่ย มันจะเก่งขึ้นมากๆ เพราะว่ามันจะมี damage เพิ่มขึ้นมาถึงประมาณ 3 เท่ากว่าๆนะฮะทำให้ DPS เนี่ยจะสูงขึ้นมากๆ แล้วก็ราคาเนี่ยก็เพิ่มขึ้นประมาณเกือบๆ2เท่าเองนะ ค่อนข้างคุ้มเป็นตัวต้นเกมที่สารพัดประโยชน์พอสมควร คือสามารถลงได้หลายอย่างเลย คือ hardcore เนี่ย hardcore อาจจะไม่ได้ดีขนาดนั้น แต่ว่าถ้าเกิดเป็น Molten Fallen แล้วก็โหมด normal ด้วยเนี่ย แล้วก็เป็นตัวของอีเวนต์ต่างๆ แล้วก็ด่านพิเศษต่างๆนะฮะผมมองว่า Scout เนี่ยเป็นตัวเปิดเกมที่ดีมากๆตัวหนึ่งเลยนะฮะด้วย damage ของเขาแล้วก็ราคาที่ถือว่าค่อนข้างถูกนะ ก็เลยจัดให้เป็นอันดับที่ 2 นั่นเองสำหรับ Golden Scout นะ ก็คือเป็นตัว damage ต้นเกมถึงกลางเกมที่แรงมากๆตัวหนึ่งเลย แล้วก็ตัวอันดับที่ 1 ที่ผมจะยกให้ในวันนี้นะฮะ ก็ไม่ต้องเสิร์ฟไปแล้วนะ เพราะว่ามันเหลือตัวเดียวนะฮะ นั่นก็คือ Golden Cowboy นั่นเอง Cowboy เนี่ยก็คือความสามารถของเขาเนี่ยจะเป็นการตีศัตรูแล้วก็ถ้าเกิดเขาตีศัตรูครบ 6 ครั้งเนี่ยเขาก็จะ drop เงินมาให้เรานั่นเองนะ ยิ่งเวลสูงก็ยิ่ง drop เงินเยอะ ซึ่งมันเป็นตัวที่อเนกประสงค์มากๆนะฮะแม้จะไม่มี skin ทองเนี่ยมันก็ยังถือว่าอเนกประสงค์อยู่ดีคือสามารถป้องกันแล้วก็ให้เงินเราในเวลาเดียวกันได้นะฮะทำให้เราไม่ต้องไปกังวลถึงการทำฟาร์มสลับกับอัพแนวป้องกันนะเพราะว่าเราก็สามารถทำได้ในเวลาเดียวกันเลยนะฮะด้วยคาวบอยตัวเดียวนะ สามารถลงได้หลายโหมดมากๆนะฮะถ้าเกิดเป็นโหมด normal กับ Molten เนี่ยไม่ค่อยแนะนำให้ใช้เขานะ เพราะว่าตรงนั้นเนี่ยซอมบี้มันค่อนข้างจะเลือดน้อยทำให้คาวบอยมันตีไม่กี่ทีมันก็ตายแล้วนะทำให้เงินที่คาวบอยมันสามารถหาให้เราได้เนี่ยมันจะค่อนข้างน้อยกว่าปกตินะแต่ถ้าเกิดเป็นโหมด Fallen เนี่ยโอเคคาวบอยจะเริ่มสำคัญแล้ว เพราะว่าศัตรูเนี่ยค่อนข้างอึดทำให้คาวบอยตีได้หลายรอบหาเงินได้เยอะนะแล้วก็ในอีเวนต์เนี่ยแน่นอนว่าซอมบี้เนี่ยมันเก่งอยู่แล้วนะทำให้คาวบอยเนี่ยก็จะสามารถหาเงินได้มากขึ้นเพราะว่าตีได้หลายรอบนะทำให้เราสามารถไม่ต้องเอาฟาร์มไปได้นะทำให้เรามีสล็อตเหลือในการเอาตัวอื่นที่จำเป็นไปแทนฟาร์มนั่นเองนะทำให้เป็นอันดับที่1นั่นเองนะเป็นตัวที่สามารถหาเงินแล้วก็ทำ damage ต้นเกมกลางเกมได้ดีมากๆอีกตัวหนึ่งเลยนะฮะก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับการจัดอันดับ skin ทองทั้ง 6 อันดับของวันนี้นะฮะก็ย้ำอีกรอบหนึ่งนะฮะทั้งหมดนี้เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะถ้าเกิดใครคิดเห็นยังไงก็สามารถมาคอมเมนต์ได้แต่ตัวบางตัวเนี่ยที่อันดับมันต่ำเนี่ยบางทีมันก็จะเก่งนะฮะคือแบบว่าคุกบอสเนี่ยถ้าเกิดคุณเอามาลงแค่ Molten เนี่ยไม่ได้เอาไปลงแบบว่าอีเวนต์ต่างๆเนี่ยถ้าเกิดคุณจะเอาแค่ Molten กับ Fallen เนี่ย Cook Boss เนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่ดีมากๆถึงแม้อันดับมันจะต่ำนะ Minigunner ก็ด้วยนะแต่ว่า Minigunner เนี่ยหลังจากโดน nerf มานะฮะโดยลำพังมันไม่สามารถฆ่า Fallen King ได้นะ โอเคก็ประมาณนี้สำหรับวันนี้แล้วกันนะก็สำหรับวันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายฮะ